ชื่อผลไม้นี่เราเก่งกันไหมแบบว่ารู้ป่ะผลไม้เช่น
ก็พอตัว
ระดับ professional
เออ professional เลยเนาะถือว่าเออนะ ครับ
Yeah.
ฉันจะถามเธอด้วยคำศัพท์ยากมากเออจะง่ายมาก โอเคป่ะ ผู้ชายก่อนมะพร้าว
เขาถนัด
อุ้ยเก่งมากเลยอ่ะเดี๋ยวป่ะ
Native ปะ
เธอบ้างมะเดื่อ
โอ้โหลำเอียงเกินค่ะ เห็นเป็นชะนีลำเอียงเลยคุณแม่ คำเดียวพยางค์เดียว
ใช่เก่งใช่ถูกต้องถูกต้อง
Yeah, I know.
F นำหน้า
Freak.
เออ
Native speaker.
เก่งจริงอันของเธอยากหน่อยนะ คือส้ม
โอ้โหนึกไม่ออกเลย
อ่ะอะไรเอ่ยอ่ะตอบตอบอะไรส้มคืออะไร
Orange
orange
Orange.
อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะอ่ะเธอบ้าง
ของหนูน่าจะอินทผลัมอะไรพวกนี้ป่ะ
<laughs> เอาไปส้มจีน เออ
ส้มจ
ส้มีจีนส้มจีน
น Chinese orange.
อาว่าแล้วนะฮะนะฮะ tangerine พูดสิ
Tangerine.
tangerine ถูกต้องนะฮะง่ายนะของเธอตอบไม่ได้หรอกของเธอยากละคนนี้
Tangerine.